สนับสนุนโดย แป้ง Clear Smooth All in One จาก Maybelline New York ยา วี Gift ยาแผนโบราณ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กระดาษเช็ดหน้า Kleenex สำหรับแคมเปญในครั้งนี้นะครับ ทีมของลูกเกดคือผู้ชนะ และสำหรับทีมที่แพ้ สอง ทีม mentor หญิงและ mentor พลอย จะต้องเลือกลูกทีมหนึ่งคนออกมาครับ เพื่อให้ mentor ลูกเกดตัดสินว่าใครคือผู้ที่เหมาะสมจะอยู่ต่อ และใครคือคนที่ต้องเดินออกจากรายการ The Face Thailand
อ่ะพี่ให้ดูรูปก่อนแล้วกันเนาะ เราแพ้ค่ะ อีกแล้ว คือสิ่งที่พี่นัทถามพี่คือคำแรก ทีมหญิงกลัวความสูงใช่ไหมพี่บอกว่าใช่กลัวทุกคนนะคะ คนที่แอบความกลัวได้ดีที่สุดคือเบล พี่นัทชมว่าในเวลาเจ็ดคนเนี้ยหนูไม่ใช่คนที่สวยที่สุด แต่เวลาหนูถ่ายรูปแล้วหนูสวย เหมือนกันก็เป็นวีคที่ทรายแล้วก็มิลาทำได้แย่มาก วันหนึ่งหนูเป็นนักแสดง หนูจะขึ้นเหนือล่องใต้ลงน้ำ น้ำทะเลน้ำคลอง น้ำโคลนสกปรกแค่ไหนหนูก็ต้องทำถ้าถามวันนี้ คนที่พี่ต้องเลือกก็ต้องเป็นหนึ่งในสองคนนี้ไม่รู้ว่าทรายกับมิลาเนี่ยจะเป็นใคร
โอเคนะคะ พี่พูดได้เลยว่าของเด็กของพี่เนี่ยเป็นได้ทั้งสองคน The Face Thailand สวยมาก
เห็นรูปแล้วลืมเลยว่าจริงๆแล้วตอนนั้นนะฉันกลัวมาก
ใช่ค่ะ
ผลคือ
เราไม่ชนะค่ะ ยูก็เชื่อฟังในคำสั่งพี่ดี ที่มาที่เราที่เราซ้อมที่เราคุยกันไว้ทั้งสองคนอะไรเงี้ย มีแค่บางตอนพี่ก็เพิ่งรู้ว่าห้ามจับสลิง เพราะฉะนั้นวันนี้มันมีสองอย่างที่พี่กังวลมากเลย พี่จะเล่นเกม ดีไหม หรือว่า ต้องเสียไปจริงๆคนนึง เพราะว่าตอนนี้พี่เกดอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เกดก็จะมาไม้ไหนกับพี่อะ ถ้าพี่เอาใครไปสักคนหนึ่งเนี่ย พี่อยากให้ไปบอกพี่เกดอะ ว่าพี่พูดไว้อาทิตย์ที่แล้วว่าพี่เกดถ้าพี่เกดจะเล่นเกมบอกว่าที่พี่เกดพูดทิ้งท้ายว่าอย่าให้ฉันชนะบ้างนะอ่ะก็ได้ชนะสมใจละ หรือถ้าพี่เกดจะแบบให้มันร้ายไปสุดๆโต่งเลยอะเอาเด็กของเราออก คนก็ด่า มันก็จะเป็นการชนะที่ ไม่สมศักดิ์ศรีอะ พี่อาจจะส่งไปเนี่ยจะให้ไปพูดว่าเฮ้ย ถ้าพี่เอาออกหนูออกพี่ต้องเสียใจ การแข่งขันก็จะไม่เข้มข้น กล้าพูดตอนเนี้ย
กลัวว่าจะโดนตบมากกว่า
ไม่ตบบ้าตบเขาก็ขึ้นโรงพักเธอเสียตังค์ตั้งพันหนึ่ง
เสียงเท้ามาแล้ว
พี่บอกแล้วนะว่าแคมเปญหลังๆเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ acting หมดเลย เป็นเรื่องของการมี inner หมดเลยอะ ปัญหาของเมย์คืออะไรรู้ไหม ใช้ imagination ไม่เป็น จินตนาการไม่เป็น สร้าง story ไม่เป็น พยายามแต่ยังทำไม่ได้ ความรู้สึกของพี่จริงๆเลยนะ ตอนที่เมย์อยู่ข้างบนนะพี่ยังรู้สึกเลยว่า ควรจะเป็นเมย์ที่เข้าห้องดำหรือเปล่า ห้องมืดหรือเปล่า แล้วก็ตาลยังอยู่
ก็หนูก็รู้ตัวเอง
เพราะอะไร หรือว่า maybe acting ไม่ใช่แนวทางหนูเลย แล้วหนูก็เป็นได้แค่นางแบบหรือเปล่า จะเดี๋ยวฝึกไม่ได้นะเมย์
ค่ะ หนูรู้ค่ะ
เราเหลืออีกไม่กี่โจทย์แล้วนะ อีกไม่กี่แคมเปญก็หมดแล้วนะ มันต้องเดี๋ยวไม่ได้แล้ว มันต้อง now ณ เวลานี้
ค่ะ
พี่จะบอกว่า ถ้าเราไม่ได้ชนะ เมย์ก็ต้องเข้าห้องนั้น เพราะฉะนั้นโชคดีมากที่เราชนะ เป็นครั้งแรกที่แบบเมย์เขาโชว์ emotion เป็นครั้งแรกที่แบบร้องไห้แล้วแบบ เห็นไหมอะตัวเขาว่าแดงเป็นจ้ำจ้ำจ้ำแดงหมดเลยอะ เป็นครั้งแรกที่เขาโชว์ว่าเขากลัวแล้วเขาแบบ มี feeling ออกมา ยูจำความรู้สึกนี้เอาไว้ ทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอน
คนที่พี่ต้องส่งไป วันนี้พี่คงต้องส่งมิลาค่ะ พี่พูดได้เลยว่าหลาย ๆ ครั้งความเซ็กซี่ของหนูเป็นจุดที่ทำให้กรรมการหลาย ๆ คน ดึงคะแนนในทีมเรา คุยด้วยเหตุผลใส่เหตุผลให้พี่เกดอะทำให้เขาจำให้ได้ว่าเฮ้ย week ไหนที่หนูรู้สึกว่าหนูทำได้ดีอย่าง week ล็อกอย่างเงี้ย
เราจะได้เข้าทั้งคู่เลยใช่ไหม
มันต้องเข้าคนเดียวค่ะ พี่ให้เพนนีเข้าไปนะ ไม่ต้องเครียด
There's no word มันไม่มีคำมันไม่มีคำอ่ะ มันไม่ใช่งอน มันไม่ใช่โกรธ มันเหมือน คล้ายๆเสียใจอ่ะ
ไม่อยากให้เพนนีน้อยใจว่าทำไมพี่ไม่เคยส่งคาริสาไป พี่เคยคิดที่จะส่งคาริสาไปหลายรอบ แต่วันนี้ พูดเลยว่า มันไม่ใช่ความผิดที่อยู่กลัวสลิง ไม่ใช่แม้แต่น้อยเลย สมควรจะอยู่ท่องไว้เราสมควรจะอยู่มากกว่าอีกทีมหนึ่ง
พี่บอกตรงๆเลยนะว่าเพนีพี่ก็อยากจะคัดออกใจจะขาด แต่ถ้าพี่ทำเพื่อรายการเพื่อทีมพี่เกดพี่ก็ต้องคัด the weakest ออก ก็คือมิลา ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนขอคิดก่อน